สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นการสร้างฟังก์ชันนะครับในภาษา Python นะครับ การสร้างฟังก์ชันเนี่ยเหมือนเป็นการสร้างคำใหม่ นะครับ หรือเป็นการสร้างอะไรครับคำสั่งใหม่หรือเป็นโปรแกรมย่อยก็ได้เรียกได้หลายแบบนะฮะชื่อฟังก์ชันนี้นะครับเป็นกลุ่มคำสั่งในแต่ละภาษาอาจจะมีการเรียกต่างกันนะครับภาษายุคเก่าอาจจะเรียกว่า subroutine นะครับหรืออาจมีคำว่าฟังก์ชันหรืออาจจะมีคำว่า method นะครับมีด้วยกันหลายแบบนะครับแต่ก็มีรูปแบบการใช้งานที่แตกต่างกันไปนะฮะคราวนี้เราทำความรู้จักกับฟังก์ชันก่อน ที่ผ่านมานะครับเราเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python เนี่ยเราก็มีการเรียกใช้ฟังก์ชันต่างๆมาแล้ว แต่เป็นฟังก์ชันที่ <coughs> ตัวแปลภาษามันรู้จักครับเช่น print พอเราเรียก print ปั๊บนะฮะวงเล็บเปิดวงเล็บปิดอยากจะ print อะไรก็ใส่ข้อมูลเข้าไปข้างใน เราใช้ฟังก์ชัน input <coughs> ฟังก์ชัน input นี้ ในวงเล็บเปิดวงเล็บปิดจะไม่มีข้อมูลใส่ไปก็ได้นะครับแล้วก็มีตัวแปร x มารับนั้นฟังก์ชันแบบนี้นะก็เหมือนเป็นคำสั่งนั่นเองนะครับหรือเราอยากจะใช้ฟังก์ชันที่เราจะต้อง เรียกโมดูลต่างๆขึ้นมาครับเช่นฟังก์ชันในการสุ่มข้อมูล randint เราก็สามารถเรียกแบบนี้ขึ้นมาได้นะฮะแต่ฟังก์ชันที่ผ่านมานะครับ เป็นฟังก์ชันที่ภาษา Python มันมีอยู่แล้วนะครับแต่มาวันนี้นะครับเราสามารถที่จะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาเองนะหรือนิยามคำใหม่ๆขึ้นมาเองได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองดูการทำงานของโปรแกรมนะครับ <coughs> โปรแกรม เกิดจากการทำคำสั่งต่างๆมาต่อเรียงกันสมมติว่าคำสั่ง AA เนี่ยเป็นคำสั่งที่หรือเป็นฟังก์ชันที่คอมพิวเตอร์มันรู้จักอยู่แล้วภาษานั้นรู้จักแล้วก็ทำงานไปครับ พอทำงานไปถึงคำสั่ง mmm ซึ่งเป็นคำสั่งนี้เป็นฟังก์ชันเป็นคำใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาโปรแกรมก็จะไปเรียกใช้ฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้น พอจบฟังก์ชันนั้นก็มาทำคำสั่งใหม่ต่อไปฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การสร้างฟังก์ชันนะครับบางคนก็บอกว่าอะไรที่เราต้องการเรียกใช้บ่อยๆก็สร้างเป็นฟังก์ชันซะ ไม่ต้องเขียนซ้ำๆอะไรที่มีการทำงานซับซ้อนนะครับเราก็สร้างเป็นฟังก์ชันซะและเราก็นำการทำงานซับซ้อนนั้นนะครับไปให้คนอื่นใช้ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะฮะผมจะสรุปให้ฟังว่าฟังก์ชันควรใช้เมื่อใด นะครับกลุ่มคำสั่งที่ต้องเรียกใช้บ่อยๆนะครับทำเป็นฟังก์ชัน นะครับ หรือการทำงานที่ซับซ้อนนะครับเราอาจจะเข้าใจการทำงานนั้นคนเดียวสร้างฟังก์ชันขึ้นมาครับและอาจจะนำฟังก์ชันนี้ไปให้คนอื่นใช้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือ ตัวอย่างที่ อยากให้ทุกท่านนะครับ ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับและในการสร้างฟังก์ชันนี้ ก็เป็นตัวอย่างการเขียนโปรแกรมที่จะให้คอมพิวเตอร์ทำงานเป็นโมดูลได้ อยากทำโมดูลใดก็เรียกฟังก์ชันนั้นมาใช้งาน นะครับ หรือเป็นการสร้างการทำงานนะครับ เพื่อให้ผู้อื่นนำไปใช้ นะเช่นอะไรครับ มีการทำงานหรือมีสูตรบางอย่างมันซับซ้อนมาก คนอื่นเข้าใจสูตรนั้นยาก เอาสูตรหรือสมการนั้นมาให้คนอื่นเขียนโปรแกรมก็เขียนได้ยาก เราก็จัดการสร้างขึ้นมาซะเองเลย แล้วให้คนอื่นเอาไปคิด นะครับ <coughs> นี่ก็เป็นตัวอย่างนะฮะ คราวนี้ลองดูนะครับ การประกาศฟังก์ชัน แต่ละภาษาก็แตกต่างกันไป นะฮะ ถ้าเป็นภาษา Python นะครับ สะดวกเลยครับ การประกาศฟังก์ชัน เริ่มต้นที่คำว่า def นะครับ define function นั่นเองนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อฟังก์ชันครับ แล้วก็วงเล็บเปิด วงเล็บปิด แล้วก็ colon แต่ในนี้นะครับ ถ้ามีการส่งข้อมูลเข้าไปประมวลผล ก็ต้องมีการส่งค่า input เข้าไป จากนั้นในฟังก์ชันนี้จะมีการทำคำสั่งกี่คำสั่งก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ถ้าฟังก์ชันนี้มีการทำงานและมีการส่งค่ากลับมา อาจจะต้องมี return นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูต่อไปนะครับ <coughs> อันนี้ดูต่อครับ ถ้าผมจะเขียนฟังก์ชันง่ายๆครับ ชื่อว่า show นะฟังก์ชันของผมชื่อว่า show ไม่มีการส่งข้อมูลเข้าไป และในฟังก์ชันนี้ทำ2คำสั่งครับ คือ print นะฮะ hello นะครับ print สบายดีไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเรียกใช้ฟังก์ชัน show เรียกคำว่า show เมื่อไหร่นะครับ โปรแกรมก็จะทำงานทันทีเลยนะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างการเขียนโปรแกรมนะครับ ว่าถ้าเราสร้างฟังก์ชัน show ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะทำอะไรต่อไปได้บ้างนะครับ ลองดูตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะเขียนโปรแกรมบน Shell Windows นะครับหรือโหมด Windows Shell ให้ดูนะครับ จะลองสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะฮะ เช่นผมถ้าจะสร้างฟังก์ชัน ผมสร้างฟังก์ชันง่ายๆ ที่ไม่มีการผ่านตัวแปรเข้าไป และไม่มีการคืนค่านะฮะ ก็เริ่มต้นด้วย define นะครับ def นะครับ ผมให้ชื่อฟังก์ชันว่า show นะฮะ ฟังก์ชันชื่อ show นี้นะครับ <coughs> ต้อง ไม่ใส่พารามิเตอร์เข้าไปนี่ก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดเฉยๆนะครับ ผมต้องการจะปริ้นครับ ในฟังก์ชันนี้นะครับ ประกอบด้วยคำสั่ง 2 คำสั่ง คำสั่งแรกครับ hello นะฮะ <coughs> คำสั่งแรก hello นะครับ แล้วก็คำสั่งที่ 2 นะครับ print นะผมขอใช้ภาษาไทยนะครับ สบายดีไหม สบายดีไหม โอเคนะครับ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ เราก็ประกาศฟังก์ชันเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราสร้างฟังก์ชันครับ ในนี้อาจจะมีคำสั่งจำนวนมากก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ มีคำสั่งแค่ 2 คำสั่งพอนะครับ พอเราจะใช้งานเราก็เรียกโชว์ นะฮะ เรียกชื่อฟังก์ชันนะครับ และถ้าไม่มีการใส่พารามิเตอร์เข้าไปก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะฮะ เคาะ enter ปั๊บ คำสั่งนี้ก็ถูกเรียกมาใช้งานเลย เราจะเรียกกี่ครั้งก็ได้ครับ นะฮะ <coughs> นั่นเนี่ยเหมือนกับเราสร้างกลุ่มคำสั่งใหม่ๆขึ้นมา คราวนี้ผมจะใช้วิธีการทำซ้ำ นะฮะผมจะทำซ้ำ10 ครั้งครับ ให้ i เป็นตัวนับ for i in นะครับ นะฮะทำซ้ำไป 10 ครั้ง นะครับ และในการทำซ้ำนี้นะครับ ผมจะเรียกโชว์ นะฮะ ลองดูนะครับ พอรันออกมาปั๊บเรียบร้อยเลยครับ นี่คือทำออกมา 10 ครั้ง เพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้นะครับ เราสามารถสร้างฟังก์ชันหรือสร้างคำใหม่ครับ หรือสร้างโปรแกรมย่อยก็ได้ นะฮะเราเรียกได้หลายแบบนะครับ อาจจะเรียกว่าฟังก์ชันนะครับ หรือมองว่าเป็นโปรแกรมย่อยก็ได้ ถ้าใครคุ้นกับภาษาอื่นๆ คือเรียกชื่อคำสั่งมาปั๊บ เรียกชื่อฟังก์ชันมาปั๊บก็ทำงานได้ทันทีนะฮะ ในขณะเดียวกันตรงนี้นะครับ อาจจะมีการคืนค่าออกมาก็ได้ เช่นค่าที่เกิดจากการคำนวณต่างๆนะครับ หรือมีการใส่ค่าเข้าไปคำนวณก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำสั่งชุดไหนที่เราเรียกใช้บ่อยๆ หรือการทำงานบางอย่างที่มีการทำงานซับซ้อนนะครับ เราออกแบบฟังก์ชันขึ้นมาแล้วเอาฟังก์ชันนั้นให้เพื่อนใช้นะครับ ก็ทำได้เช่นกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเขียนโปรแกรมที่บอกว่าเราสร้างฟังก์ชันกำหนดฟังก์ชันขึ้นมาเองนะครับ คราวนี้ งานชนิดไหนนะฮะต้องการคำนวณนะครับ บางครั้งเราสร้างฟังก์ชันเอาไว้ก็ได้ครับ นะถ้าพูดถึงฟังก์ชันบางท่านก็นึกถึงเรื่องการคำนวณเป็นหลักนะฮะแต่จริงๆแล้วฟังก์ชันเนี่ยก็เป็นกลุ่มคำสั่งหรือโปรแกรมย่อยที่เราจะให้คอมพิวเตอร์ทำงานนั่นเอง ลองดูนะฮะ ถ้าผมต้องการคำนวณค่าเนี่ยครับ fx เท่ากับ x กำลัง2บวก1 <coughs> นะฮะ ถ้าฟังก์ชันเป็นแบบนี้ fx เท่ากับ x กำลัง2บวก1ผมอยากหาค่า f ของ 2 ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ก็ใส่ 2 เข้าไปนะฮะ2ยกกำลัง2ได้4บวก1ก็ได้ 5 แต่เมื่อใดครับเราต้องการคำนวณค่านี้บ่อยๆนะเช่นใช้ฟังก์ชัน fx แล้วใส่ค่า x ต่างๆเข้าไป หรือบอกว่าให้ x เนี่ยมีค่าตั้งแต่1ถึง10 แล้วคำนวณบ่อยๆ ถ้ามีการคำนวณบ่อยๆนั้นนะครับ เราก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมาใช้เลย เพราะว่าถ้าเราสร้างฟังก์ชันขึ้นมาแล้วเนี่ยการเปลี่ยนค่าฟังก์ชันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะลองดูตัวอย่างนะครับ ถ้าผมเขียนโปรแกรมแบบนี้ต้องการคำนวณ x กำลัง2บวก1นะฮะแต่ให้ x มีค่าตั้งแต่ 1 ไปจนถึง 9 ขยับครั้งละ 1 เพราะนั้นเนี่ยผมอาจทำคำสั่งการวนซ้ำได้ครับ for x in range แล้วก็ <coughs> 1 ไปถึงช่วง 10 กระโดดครั้งละ 1 ในนี้ทำอะไรครับ ในนี้ก็คำนวณ y เท่ากับ x กำลัง2บวก1ได้ค่าอะไรพิมพ์ y นะครับ <coughs> อันนี้ผมเขียนโปรแกรมตรงๆ โดยที่ไม่ได้สร้างฟังก์ชัน พอรันโปรแกรมออกมาปั๊บก็เป็นแบบนี้เลยครับ นะฮะถ้า x เท่ากับ 1 1 ยกกำลัง2ก็ได้ 1 บวก 1 ก็ได้ 2 พิมพ์มาเรื่อยๆ แต่ถ้าผมสร้างฟังก์ชันขึ้นมาครับ ก็เริ่มต้นด้วยคำว่า def นะครับ ชื่อฟังก์ชันผมให้ชื่อว่า fx ซึ่งชื่อฟังก์ชันนี้นะครับ ก็ต้องเป็นไปตามกฎการตั้งชื่อด้วยนะฮะ และชื่อฟังก์ชัน fx นี้นะครับ ผมจะรับค่า x เข้าไป เพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้มีการผ่านค่าเข้าไปในฟังก์ชันนะครับ ไม่เหมือนกับฟังก์ชันโชว์ที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ ไม่มีการใส่ค่าเข้าไป ดังนั้นฟังก์ชัน fx นี้นะครับ ในนี้จะคำนวณ y เท่ากับ x กำลัง2บวก1นะฮะ พอเป็นแบบนี้แล้วนะครับ พอเรียกใช้ฟังก์ชันปั๊บ ส่งค่า x เข้าไป x จะถูกนำไปคำนวณครับ จากนั้นก็จะพิมพ์ครับ พิมพ์ค่า y ออกมา แต่การพิมพ์ค่า y นี้นะครับ ผมใช้พิมพ์ออกมาหลายพารามิเตอร์ ค่าแรกครับพิมพ์คำว่า f แล้วก็วงเล็บเปิด ค่าต่อมาตัวแปร x ค่าต่อมาวงเล็บปิด แล้วก็เท่ากับค่าต่อมา y ที่เกิดจากการคำนวณ จากนั้นนะครับ ผมก็จะเรียกฟังก์ชันนี้ขึ้นมาเลยครับ นะเรียกฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็บอกว่า for x เท่ากับ <coughs> นะ for x นะครับ อยู่ในช่วง 1-10 กระโดดครั้งละ 1 แล้วก็เรียกฟังก์ชัน fx นี้เข้าไปนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนแปลงค่า x เนี่ยเป็นค่าที่เกิดจากการวนลูป จะเห็นว่าถ้าเราสร้างฟังก์ชันนี้ขึ้นมาปั๊บ พอคอมพิวเตอร์ทำงานผลลัพธ์ออกมารูปนี้เลยครับ นะฮะก็ใช้งานง่ายขึ้น หรือเราจะเปลี่ยนฟังก์ชันนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันอื่นๆที่ซับซ้อนมากขึ้นครับ เราก็เปลี่ยนแค่บรรทัดเนี้ยก็เรียบร้อยเลย นะฮะนั้นนี่อันนี้คือตัวอย่างการสร้างฟังก์ชันง่ายๆนะครับ ลองทำดูไม่ยาก ลองดูตัวอย่างนี้นะครับ ผมต้องการคำนวณนะครับ ค่าของฟังก์ชันนะครับ y เท่ากับ x กำลัง2บวก1นะฮะ ถ้าเราจะเขียนโปรแกรม y เท่ากับ x กำลัง2บวก1โดยที่ค่า x เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ 1 ไปจนถึง 9 นะครับ เราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมในลักษณะของการวนซ้ำได้ นะฮะ ผมก็ลองทำแบบนี้ครับ ใช้คำสั่ง for นะ for ให้ตัวแปร x นะครับ อยู่ในช่วงตั้งแต่ 1 ถึง 10 แล้วก็เพิ่มครั้งละ 1 โดยการทำงานในคำสั่งทำซ้ำแบบ for นั้นนะครับ ผมให้คำนวณ y เท่ากับ x กำลัง2บวก1แล้วก็ print y นะฮะ ลองดูผลลัพธ์นะครับว่ารันออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าของ การคำนวณนะครับที่ โปรแกรมนะครับคำนวณมาวนลูปนะครับ ตั้งแต่ fx นะครับ โดยที่ x มีค่าเท่ากับ1นะครับ ไปจนถึง9นะถ้าลองคิดดูนะฮะ9ยกกำลัง2นะฮะบวก1ก็ได้ 81นะฮะจะเห็นว่าการเขียนโปรแกรมแบบนี้นะครับ เป็นการ วนซ้ำแล้วก็มีการคำนวณนะครับ ถ้าเกิดว่าการคำนวณในนี้นะครับ มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ การเขียนโปรแกรมแบบนี้อาจจะไม่สะดวก ขณะเดียวกันเราสามารถสร้างเป็นฟังก์ชันนะครับหรือสร้างเป็นโปรแกรมย่อยในการคำนวณแบบนี้ก็ได้นะฮะ นะแต่ว่าในภาษา Python เนี่ยก็จะเรียกว่าฟังก์ชัน โดยที่เราสามารถที่จะดีไซน์นะครับออกแบบฟังก์ชันได้แบบนี้ นะการออกแบบฟังก์ชันจะเริ่มต้นด้วยคำว่า def นะครับ define นะครับตามด้วยชื่อฟังก์ชันนะครับแล้วก็พารามิเตอร์ นะฮะเพราะฉะนั้น ตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะสร้างฟังก์ชันคำนวณ y เท่ากับ x กำลัง2บวก1นะครับ แล้วก็ส่งค่าพารามิเตอร์ x เข้าไปโดยค่าตรงนี้นะครับ จากนั้นในฟังก์ชันนี้ก็จะ print ครับ print ว่า print string คำว่า f แล้วก็เครื่องหมายวงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ตัวแปร x นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาตัวที่ 3 คือ string วงเล็บปิดก็เท่ากับตัวที่ 4 คือตัวแปร y ที่เกิดจากการคำนวณ นะฮะ จากนั้นนะครับผมก็ใช้คำสั่งวนลูปธรรมดาครับ for x in range แล้วก็1ในช่วง1ถึง10 กระโดดครั้งละ 1 แล้วในนี้ก็จะเรียกใช้ฟังก์ชัน จะเห็นว่าฟังก์ชันที่เรา define ไว้ที่เราสร้างขึ้นมาประกาศขึ้นมานะครับ เราเรียกชื่อฟังก์ชันแล้วส่งตัวแปรเข้าไปนะครับ คอมพิวเตอร์ก็จะประมวลผลได้ทันทีดูตัวอย่างนะฮะ ถ้าผมรันออกมาปั๊บออกมาแบบนี้เลยนะฮะเพราะนั้นอันนี้คือ ผลลัพธ์ของการรันนะครับ ผลลัพธ์ของการรันโปรแกรมนี้นะฮะนะโปรแกรมหลักคือตัวนี้แหละครับวนลูป x อยู่ในช่วง1ถึง10 แล้วก็ไปเรียกฟังก์ชันนี้มาใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้จักการสร้างฟังก์ชัน การประกาศฟังก์ชันนะครับเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมนะครับที่มันมีการคำนวณซับซ้อนได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงไหนที่มีการคำนวณซับซ้อนหรือเรียกใช้บ่อยๆ ก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมาใช้งานนะครับ ลองดูนะครับไม่ยากครับ